สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ สีชมพูเข้มแดงกุหลาบอ่อนนี้นะครับ แต่ละก้อนนี้นะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ เห็นไหมครับ ผมส่องกับอากาศนะครับ ยังโปร่งใสเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักคุณผู้ชมชมนะครับ น้ำหนักนะครับ 306.40 กะรัตนะครับ ก้อนนี้ ส่วนก้อนนี้นะครับ น้ำหนัก 316.55 กะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับ น้ำหนักนะครับ 338.10 กะรัตนะครับ และเรียนคุณผู้ชมนะครับ ล่าสุดนี่นะครับ มีทับทิมนะครับ ของประเทศโมซัมบิกเช่นนี้นะครับ ที่เจียในนะครับ เป็นสีแดงเลือดนกนะครับ น้ำหนัก 55.22 กะรัตประมูลที่นิวยอร์กเมื่อปีที่แล้วนะครับ ในราคา 1,200 ล้านนะครับ ชื่อทับทิมแอตตาเลฟูล่านะครับ คุณผู้ชมไป search Google ได้นะครับ เห็นไหมครับ ทับทิมนะครับ ราชาแห่งพลอยน้ำดีๆ สีดีๆ แพงเพชรและข้อสำคัญต้องเป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อน ส่วนก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของผมทั้ง 3 ก้อนนี้นะครับของประเทศโมซัมบิกเช่นกันนะครับ ไม่ผ่านความร้อนเช่นกันนะครับ น้ำหนักนะครับ แต่ละก้อนไม่ต่ำกว่า300กะรัตนะครับ เจียเสร็จนะครับ จะได้ไม่ต่ำกว่า 160กะรัตคือใหญ่กว่าทับทิมแอคตาเลฟูล่าซึ่งหนัก 55.22 กะรัตที่ขายไป 1,200 ล้านเมื่อปีที่แล้วนะครับ รับประกันได้นะครับ หนักไม่ต่ำกว่า 2 เท่านะครับ อย่างก้อนนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีชมพูหวานนะครับโปร่งใสทั่วทั้งก้อนนะครับ เห็นไหมครับนะครับ น้ำหนักแต่ละก้อนหนักไม่ต่ำกว่า 300 กะรัตเพราะฉะนั้นเจียเสร็จต้องหนักไม่ต่ำกว่า 160 กะรัตขึ้นไปถึง 200 กะรัตนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ทับทิมนี่นะครับเป็นราชาแห่งพลอยนะครับ ในตำราต่างๆทั่วโลกได้เขียนให้สรรพคุณประโยชน์ไว้นะครับ ว่าท่านผู้ใดได้ครอบครองนะครับ จะเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจากวันและยังบำรุงเลือดช่วยทำอะไรก็สำเร็จนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ ทั้ง 3 ก้อนนี้นะครับ เป็นพลอยธรรมชาตินะครับ ไม่ผ่านความร้อนนะครับ จะมีความพิเศษอีกอย่าง คือมีพลังขึ้นแม่เหล็กและพลังชีวิตและพลังจักรวาลอยู่ในก้อนพลอยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้บอกไว้นะครับ พลังชีวิตหรือพลังจักรวาลหรือพลังขึ้นแม่เหล็กของก้อนพลอยทับทิมชาติจะช่วยระบบร้อนเย็นร่างกายธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟสมบูรณ์ balance ก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเพียงแต่นำไปตั้งไว้ที่บ้านนะครับ อย่างน้อยคนในบ้านก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ ด้วยพลังขึ้นแม่เหล็กและพลังชีวิตและพลังจักรวาลของทับทิมนะครับ ราชาแห่งพลอย และยังเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครอบจักรวาลนะครับ เห็นไหมครับ ที่เขามีสรรพคุณคุณประโยชน์มหาศาลเช่นนี้เพราะทับทิมวงการทั่วโลกยอมรับเป็นราชาแห่งพลอยเขาถึงมีสรรพคุณคุณประโยชน์เยอะนะครับ แล้วทั้ง 3 ก้อนนี้นะครับ ผมจะขายราคาพิเศษนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ติดตามผมใน YouTube และ TikTok และในลิสต์และใน Story และกลุ่มต่างๆใน Facebook นะครับ สำหรับนะครับผมขายกะรัตละไม่ต่ำกว่า1,000 บาทนะครับทั้ง3ก้อนนี้เพราะมันหาไม่มีแล้วนะครับผมขายถูกๆนะครับนาทีทองนะครับจะให้เพื่อนๆหรือ คนที่ติดตามผมได้ของดีไปใช้ไปเสริมบารมีในปีใหม่นี้นะครับจะได้เป็นปีดีที่สุดในชีวิตเมื่อได้สิ่งดีๆมาครอบครองทับทิมทั้ง3ก้อนนี้หรือนำไปเจียไนใส่ได้นะครับราคากะรัต150 บาทพอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนาทีทองนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับผมแบ่งปันนะครับผมขายไปนะครับผมจะไปหาที่ไหนในโลกนี้ก็ไม่มีนะครับเห็นไหมครับทุกก้อนสีชมพูเข้มแดงกุหลาบอ่อนเนื้อพลอยโปร่งใส น้ำหนักแต่ละก้อนไม่ต่ำกว่า300กะรัตนะครับเจียเสร็จจะได้ไม่ต่ำกว่า160-70กะรัตถึง200กะรัตนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสนใจนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับเบอร์ศัพท์ติดต่อผม 081 907 1179 และ 099 197 894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพนะครับ และเรียนคุณผู้ชมนะครับ เมื่อคุณผู้ชมมาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกทั้ง3ก้อนนี้ซึ่งผมขายถูกๆกันหลัดละ150นี่นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับเลยเฉพาะคุณผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีไว้นะครับเลยเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่ต่ำกว่า70 องค์นะครับอลังการมากนะครับมีพระพุทธไม่ต่ำกว่า10กว่าองค์แล้วก็พระทิมเนตร10กว่าองค์นะครับเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ร่วม10องค์นะครับพระสังใจอรหันต์อีกร่วม10องค์นะครับและยังมีทวยเทพต่างๆที่คนไทยนับถือนะครับองค์พระแม่ธรณีท้าวเวสสุวรรณหรือองค์หลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่าจะแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดใน3องค์อยู่ใน YouTube ผมแล้วหลวงพ่อสดแก่ด้วยทับทิมสตาร์ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับแล้วข้อสำคัญนะครับผมจะบอกข่าวดีนะครับ เมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับเพียงแต่คุณผู้ชมนะครับรู้จักมหาเศรษฐีหรือพี่พันธ์ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับนำคลิปวิดีโอภาพต่างๆตามที่ผมเรียนคุณผู้ชมนะครับที่แก่ด้วยทับทิมสตาร์หรือทับทิมธรรมชาติไพลินสตาร์เมื่อถามกูเกิลองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนำคลิปวิดีโอของผมที่อยู่ใน YouTube นะครับไปให้เขาดูเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะได้เงินมหาศาลเพราะแต่ละองค์ราคาสูงอย่างน้อยหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านบางชุดหลายพันล้านนะครับผมให้คุณผู้ชม3% คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลและข้อสำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปสร้างวัดท่านผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างวัดกับผมแล้วได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งถูกใจอะไรไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมผมจะบอกบริษัทติดต่อผมกันนะครับ 0819071179 และ 197894 ผมนพภูมิ แซ่ตั้งอยู่กรุงเทพส่วนก้อนพลอยทับทิม นะครับ ธรรมชาติของโมซัมบิกทั้ง3ก้อนนี้นะครับที่ผมขายถูกๆนะครับกะรัต150เองนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ผู้ติดตามและเพื่อนๆนะครับ เอาไปเจียในรับรองนะครับใส่นะครับไม่มีอายใครนะครับ จะใหญ่กว่าแอตตาฟูเลฟูล่านะครับที่ขายไป ที่นิวยอร์กอเมริกาปีที่แล้วนะครับน้ำหนัก 55.22 กะรัต 1,200 ล้านทั้ง3ก้อนนี้ผมรับประกันเจียในเสร็จจะหนักไม่ต่ำกว่า170-180 กะรัตขึ้นไปถึง200 กะรัตนะครับถูกๆนะครับ150เองนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมรับประกันหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับเพราะส่วนมากก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับหนักไม่ถึง100 กะรัตนะครับก็เนื้อทึบตันแล้วนะครับนี่หนักก้อนแล้วไม่ต่ำกว่า300 กะรัตยังโปร่งใสแก้วเช่นนี้นะครับขายถูกๆเช่นนี้ไม่ควรพลาดนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดเมื่อเห็นคลิปวิดีโอนี้ท่านใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับกะรัต150 บาทเนี่ยนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ ก้อนใหญ่ๆเนื้อยังโปร่งใสแก้วนะครับ นำไปเจียในได้ทั้ง3ก้อนเลยนะครับ ชัดเจนนะครับคุณผู้ชม สีชมพูเข้มแดงกุหลาบอ่อนเลยนะครับ